วันนี้พามาชมวัตถุมงคลที่ชาวต่างชาติ เช่าบูชาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล และก็ ของที่ระลึกภายในวัดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ชมความสวยงามของ ทางวัดนะครับ และก็ เห็นแล้วก็อึ้งนะครับที่มีชาวต่างชาติ เช่าวัตถุมงคล เยอะมากนะครับ ติดตามและรับชมนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน นักท่องเที่ยวเยอะมากเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ กลับมาคึกคัก มีรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับเป็นพระนอนนะครับ เป็นพระผงเล็ก เลี่ยมเคปิดทอง อันนี้เก้าร้อยนะครับ สวยมากนะครับ สมเด็จนี้เท่าไหร่เหรอครับ
พระศาสดาค่ะ พิมพ์เล็กร้อยใหญ่สองร้อย
อ๋อ เล็กร้อย ใหญ่สองร้อยครับ เป็นพระศาสดานะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ นี่เป็นพระนอนนะครับ แล้วก็มี แบบ ตั้งหน้ารถนะครับ ตั้งหน้ารถนี่ก็หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพัน ประเภทเหรียญนี่ก็ ราคา หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ห้าร้อยก็มีนะครับ นี่เป็น พระนอนองค์เล็กๆนี่ สี่ร้อยนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ชาวต่างชาติชอบนะครับ มาเช่าบูชากันนะครับ
ปิดปิดโมดปิด
แบบบูชานั้นก็ สองพันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชาวต่างชาติชอบนะครับ เป็นองค์พระพิฆเนศอย่างนี้ครับ ภายในวัด โพธิ์ท่าเตียนนอกจากจะมีวัตถุมงคล ที่เป็นพระแล้วนะครับ ก็จะมี แบบนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆเป็นของที่ระลึกนะครับ นี่
Wood handmade wood. How much?
How much for you? Yeah, I have to change money. What, what can you change money? Change, change money. Save money? Uh, outside in the bank. Yeah, I'm the A T M like this. Okay.
มีพระพิฆเนศ มีนางกวัก ก็มีพระพรหมนะครับ มีบูชาเท่าไหร่เหรอครับ
อันนี้เจ็ดร้อยครับ
นี่ครับเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ฮัลโหลมิสเตอร์
คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นวัดแหล่งท่องเที่ยวเราก็ต้อง
Two hundred
มีวัตถุมงคลแบบนี้ด้วยนะครับ ทั้งเป็นของที่ระลึก แล้วก็ของมงคลนะครับนะ มีหลายอย่างนะครับ
เจ็ดเหรียญนี่สองร้อยได้ไหม
นี่ครับ
Seven dollar.
มีทั้งสร้อยข้อมือมงคลแล้วก็ลูกประคำนะครับ
สองร้อยเท่าไหร่ โอเคยูโร
นักท่องเที่ยวคนจีนจะชอบนะครับ ประเภทนี้นะครับ
ยูโร เอ่อห้าเหรียญกับเหรียญห้ายูโรกับเหรียญดอลลาร์ได้เปล่า
เหรียญไม่เอา
เหรียญไม่เอา
You want the paper paper
ดอลลาร์เหรียญครับดอลลาร์
ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักท่องเที่ยวนะครับ ราคาก็สูงอยู่นะครับ ราคาหลายร้อยอยู่นะครับ นอกจากจะมีของที่ระลึกแล้วก็จะมีรูปภาพนะครับนี่รูปภาพที่เกี่ยวกับวัด ภาพละสิบบาทเองนะครับนี่สิบบาท แล้วก็จะมีเหรียญเหรียญต่างๆให้นักท่องเที่ยวที่ชอบสะสมนะครับเนี่ย นี่ ของที่ระลึกต่างๆ นี่หนึ่งร้อยนะครับ นี่หนึ่งร้อยนี่ นี่แหละครับ ถ้า วัดไหนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราก็ต้องปรับ ปรับตัวตามนะครับ คือเราจะไป ให้ต่างชาติมาเช่าวัตถุมงคลแบบ แบบบ้านเราเช่านะ ก็เป็นไปได้ยากนะครับ นี่ นี่หนึ่งร้อยนะครับ นี่ นี่เป็นบรรยากาศ ภายในวัดโพนะครับ วัดโพท่าเตียนนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าผมว่า กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับนี่ ประเภทลูกประคำใส่ข้อมือนี่ขายดีมากเลยครับ เส้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะ เส้นละหลายร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเข้าแถวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปกราบพระนอนภายในโบสถ์นะครับ ดูแถวเพื่อนๆนู่นแถวด้านหลังนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ
நல்ல புத்தியை கொடு, பொம்பளை கடி மட்டும் கொடுக்காம.
காதெல்லாம் உடஞ்சு போயிருக்கு. கேட்டு கேட்டு அவ்வளோ உடஞ்சு
Kalau ini bukan emas kan?
Bukan, bukan ambil.
นี่ก็คือการนวดไทยนะครับ
กำหนดให้การประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ มีเพียงสาขาเวชกรรมเภสัชกรรม และการปรุงอาหารเท่านั้น ไม่มีสาขาการนวดดังเช่นกฎหมายเดิม สมัยรัชกาลที่เก้า
これ以上積んでどうするんですか。
นะเป็นมนุษย์ คำกลางๆเนี่ยเราสังเกตนะอาจารย์เราเรียกว่าคน
คน
อ่าคนคนดี คนชั่ว คนเลว
คนดีคนชั่วคนเลว
อ่าเราเรียกคนหมด อ่าเพราะว่าอะไร เพราะเขาบอกว่าโบราณบอกว่าคำว่าคนเนี่ย แปลว่าเหมือนสัตว์